สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการ ตากแห้งใบชานะคะ เอามาคั่วก่อนค่ะ นี่ใบชานี่ก็คือปลูกเองนะคะ แล้วก็ตากแห้งเองไม่ได้ขาย กินเอง <laughs> กินเองนะคะ แล้วก็คุณยายเนี่ยอย่าบอกว่า กินน้ำชาแต่ละทีเนี่ยคือใส่ใบชาเยอะมาก มันจะฝากนะคะ นี่ปิดฝาเรียบร้อย นะคะ
苦啊，好有。
老了这个人，老好些吧，拿来呢，
ก็คือพอคั่วเสร็จ
老了这个要买来。
เราก็จะไปตากแห้งนะคะ เห็นยายไปตากเมื่อกี้อยู่ค่ะ มันจะมืดๆหน่อยนะคะ แสงสะท้อนค่ะ อืม นี่นะคะทุกคน ระหว่างที่แบบ ปิดฝาเสร็จมาเปิดไฟอีกรอบนึง แล้วก็คนให้มันเข้าๆกันนะคะ ให้แบบ ให้แบบยังไงเดียวน้องฟิกอธิบายไม่ถูก
แบบมือแพ้ดอกบะ
<laughs> ให้ให้แบบไอ้ที่มันยังไม่ช้ำอะค่ะ เอามาใส่ไว้ข้างล่างนะคะ คุณยายเป็นคนทำเองนะคะ ทำเองกินเองไปเก็บเอง เมียพี่
อืม
<laughs> ทุกคนคะกวานตัวใหญ่มากเลย มันกินนิ้วหนูไปแล้ว นี่นะคะ โอ้โห ฟ้าร้อง นี่นะคะ กวานตัวใหญ่ค่ะ
ดีปะ 不木鸡，嗯。
<laughs> เข้ากับนาฬิกา
จะไต่ไปไหน น่าจะได้แล้ว รอบนี้ หรือว่ายังไม่ได้
มานี่แฝ
ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวยายก็จะเอา ลงจากเตาแล้วก็ใส่ในกระด้งเพื่อไปตากแห้งนะคะ
อืม
ว้าว นี่ นี่นะคะ ใบชาค่ะ ใบชาเอาคั่วเสร็จก็ไปตากแห้งต่อนะคะ เพื่อเอาไปต้มค่ะ นี่น่าจะเกลี่ยๆให้มันแบบ อุ้ยร้อนนะ
嗯，我这个来个我了，
ใส่รอบใหม่ค่ะ
哦。
ยายน่าจะไปเก็บไว้เมื่อเช้านะคะ ใบชาสดๆค่ะ พอมันโยมเสร็จมันก็จะเหลือแค่นี้นะคะ <laughs> มันไม่ได้เหลือเยอะนะคะ พอมันโยมเสร็จก็จะเหลือแค่นี้ค่ะ เตาแบบบ้านๆนะคะ กลิ่นหอมมาก
เธอเด็กน้ำมือ
มือ อืม ร้อน ยกขึ้นเตา อืม นี่ค่ะ
โอ้ยเราไม่เคยรู้
ยังเหลืออีกหนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ ยายบอก ตึกแควะ ตึกแควะก็คือหนึ่งครั้งค่ะ โอ้ฟ้ารอดังมากเลย ดังมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ค่ะ
กินน้ำกันครับ
กินค่ะเอาแก้วผมเนี่ยแก้ว เนี่ย แก้วเราชาวบ้านแก้วว่ามาได้กะสุดละ
มาเลย
กูกู
นี่ค่ะ อาโกโก้
กูลิกูรู
นี่นะคะเราก็แยกออกมาจากกันนะคะ
อันนี้กันพี่สาว เย็นครับอ่าน้องๆมาเลยครับ
ไหนไหน
อ่ะลูกๆมา
อืมผมเอาก้อนนั้นเหรอ
เอา
เหรอ
อืม
เย็น
แล้วเอามาจากไหน
ลูกมาดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาลูกเอามา
เนี่ยว่าหนูมา
เอาไว้นี่พี่ชาย
ค่ะ
เอาลูกเอา โอ้ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ให้น้องๆนะ
อืม